ลงมา
ดึงกุญแจก่อนได้ให้มันอยู่ไว้ก่อน
ยกมาขึ้นยกมาขึ้น
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไรเฮ้ย
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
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 นั่งลงทั้งคู่
นั่งลง
เดี๋ยวครับ
นั่งลง
ตำรวจ
ตำรวจบอกให้เหยียดขาเหยียด
โอเคครับโอเค
เหยียด
แล้ว
ตำรวจแต่เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงนั่งลง
นั่งลง
ครับครับชื่ออะไร ชื่อ
ตอบได้ชื่ออะไร
ทั้งคู่เลยชื่อ
ใช่
เอาไหม
นั่งกับพื้น
มานี่
ขาเหยียดขา
เหยียดขาไป
ยกเครื่องไป
ใจเย็นๆเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ใจเย็นเอาอย่างนี้ใส่กับผมนี่พี่ใส่กับผมเลย
เดี๋ยว
ใส่กับผมเลย
ได้ใส่
กระทำความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุน ผู้อื่นในการกระทำผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมหรือ ข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะ เกิดความเสียหายแก่ประชาชนและ เปิดหรือยินยอมให้บุคคลอื่นใช้บัญชีเงินฝากของตนโดยไม่ได้มีเจตนาใช้เพื่อตนหรือ การที่คนเกี่ยวข้องนี้โดยทำการที่รู้หรือควร รู้ว่าจะนำไปใช้ในการผิด อาญา แล้วสิทธิ์จะให้การไม่การได้ผู้สามารถให้การชั้นศาลได้ผู้ที่จะปรึกษาทนายหรือคนที่ไว้ใจมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ทราบทันทีนี้แล้วมีสิทธิ์จะสั่งพยาบาลต้นอาจจะได้ป่วย จะพาพี่เราพี่พาหนูนะ ประจำวันที่นี่แล้วก็พาส่งไปที่พกสบัญชี จะสิทธิ์นะ